สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ Before and After ตอนที่ หก คริสเตียน ก่อนเชื่อมีธรรมชาติเป็น ศัตรูที่ต่อต้านไม่เชื่อฟังพระเจ้า หลังเชื่อมีธรรมชาติเป็น ลูกที่เชื่อฟังพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ได้บอกว่า ในทำนองเดียวกันจงรับรู้ความจริงว่าตัวท่านเอง คริสเตียนที่ได้บังเกิดใหม่แล้ว ตายต่อบาป และมีชีวิตอยู่ในพระเจ้า เป็นลูกที่เชื่อฟังพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นอย่าปล่อยให้บาปมาเป็นเจ้าครอบครองร่างกายที่ต้องตายของท่านอีกเลย คือให้ความบาปยุแหย่ ล่อลวง ทำให้ท่านต้องเชื่อฟัง และทำตามกิเลสตัณหาเนื้อหนังของมัน ท่านไม่ควรยอมให้บาปมาใช้อวัยวะส่วนไหนก็ตามของท่าน เป็นเครื่องมือในการทำบาปชั่ว แต่ให้มอบชีวิตของท่านเองกับพระเจ้า ให้สมกับเป็นคนที่ตายไป และบังเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว ดังนั้นขอให้ท่านยอมให้พระเจ้าใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายท่าน ให้เป็นเครื่องมือในการทำความดี ตามพระประสงค์อันดีงามของพระเจ้า เพราะบาปไม่ได้เป็นนายของท่านอีกต่อไป ด้วยว่าท่านไม่ได้อยู่ใต้บทบัญญัติ ไม่ได้เป็นทาสของมันแล้ว แต่อยู่ใต้พระคุณ ก่อนเชื่อมีธรรมชาติเป็นศัตรูที่ต่อต้าน ไม่เชื่อฟังพระเจ้า หลังเชื่อมีธรรมชาติที่เป็นลูกที่เชื่อฟังแล้ว ดังนั้นอย่าปล่อยให้บาปมาเป็นเจ้าครอบครองร่างกายที่ต้องตายของท่านอีกเลย คือให้ความบาปยุแหย่ ล่อลวง ทำให้ท่านต้องเชื่อฟัง และทำตามกิเลสตัณหาเนื้อหนังของมัน ท่านไม่ควรยอมให้บาปมาใช้อวัยวะส่วนไหนก็ตามของท่าน เป็นเครื่องมือในการทำบาปชั่ว แต่ให้มอบชีวิตของท่านเองกับพระเจ้า ให้สมกับเป็นคนที่ตายไปและบังเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว ดังนั้นขอให้ท่านยอมให้พระเจ้าใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายท่าน ให้เป็นเครื่องมือในการทำความดี ตามพระประสงค์อันดีงามของพระเจ้า พระเจ้าอวยพรครับ